นี่คือสุดยอด gaming laptop แห่งปีครับ กับ Lenovo Legion เจ็ด ไอ ที่มาพร้อมกับ Intel Core i9 ตัวท็อป มาพร้อมกับ RTX สองพันแปดสิบ Super with Max-Q Design และที่สำคัญที่สุดนะครับ การรับประกันที่ไม่มีใครเทียบได้ Unbeatable Package จะเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้ ผมมาเล่าให้ฟังกัน แต่ก่อนอื่นต้องบอกว่าสวยงามมาก ๆ ฮะ ดีไซน์นี่เป็น RGB รอบเครื่องจริงๆครับ ไปดูกันเลยกับ Lenovo Legion เจ็ด ไอ สวัสดีครับ ผมพัดจาก 3PAT Review นะครับ จริง ๆ ตัวนี้เนี่ยหลายช่องก็รีวิวไปแล้วนะฮะ แต่เราอยากจะมาตอกย้ำเรื่องความแรงกันอีกครั้งนะครับ เริ่มต้นนะครับผมต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับดีไซน์ตัวเครื่องนะครับที่มีความเป็น gaming มาก ๆ เลย ฝาหลังนะครับมาพร้อมกับสีที่ชื่อว่า Slate Grey ครับจะเป็นสีเทาออกด้านๆนะครับดูมีความ gaming gaming หน่อย ซึ่งเขาก็เสริมมาด้วยการใส่ไฟ LED มานะฮะที่โลโก้ Legion ตรงนี้ครับ และที่รอบเครื่องเลยนะฮะคุณจะเห็นว่าไฟ RGB เนี่ยเขาไล่มาครบเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นพัดลมด้านหลังนะครับที่จะเป็นช่องระบายความร้อนออกตรงนี้เนี่ยก็มีไฟ RGB นะครับที่ออกมาจากด้านใน หรือจะเป็นรอบตัวเครื่องเองนะฮะก็จะมีไฟ LED รอบๆเลยฮะรวมถึงนะครับตัวของคีย์บอร์ดเขาเองเนี่ยยังมาพร้อมกับไฟ RGB นะครับที่คุณสามารถปรับได้สูงสุดถึง สิบหก ล้านสีนะครับผ่านซอฟต์แวร์ Corsair iCUE นั่นเองครับตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าความสวยงามของความเป็น gaming notebook เนี่ยสุดจริงๆนะครับ และก็อย่างที่เห็นเลยครับว่าหน้าจอนี้เนี่ยยังสามารถที่จะพลิกปรับนะครับเป็นแบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาแบบนี้ได้ด้วย นอกจากนี้แล้วนะฮะการปรับความเร็วของตัวเครื่องเนี่ยยังสามารถปรับได้จากซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า Lenovo Vantage ครับ ตัวนี้เนี่ยคุณสามารถปรับได้เลยนะครับว่าอยากให้เขาเป็นโหมดไหนนะครับ เช่นเป็น Quiet Mode Balance หรือว่าจะเป็น Performance นะครับก็สามารถทำได้ ซึ่งก็สามารถที่จะปรับได้ตามความเหมาะสมระหว่างที่เราใช้งานเลย ที่เราต้องบอกแบบนี้นะฮะเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยไม่เพียงแค่เอามาเล่นเกมได้อย่างเดียวนะฮะ เรื่องของการทำงานกราฟิกแน่นอนว่าด้วยความเป็น GeForce RTX สองพันแปดสิบ Super with Max-Q Design เนี่ยเขาทำได้ดีอยู่แล้วแหละ ไม่ว่าคุณจะใช้งาน Photoshop นะครับ หรือว่าจะเป็นการตัดต่อวิดีโอเนี่ย เจ้าตัวนี้เนี่ยถือว่าสามารถรีดประสิทธิภาพได้ดีพอสมควรเลย จะเป็น โฟร์เค นะครับ ก็สามารถที่จะตัดต่อได้อยู่นะครับตัวนี้ Lenovo Legion ทู Style Keyboard อัปเกรดให้ทุกสัมผัสบนแป้นพิมพ์ตอบสนองได้ดียิ่งขึ้น รองรับ Anti Ghosting ตอบสนองรวดเร็ว ให้การสัมผัสทุกปุ่มนุ่มนวลแต่หนักแน่น เหมือนใช้ปุ่มจากคีย์บอร์ดสำหรับ gaming หรือจะเป็นการกดปุ่มฟังก์ชันนะครับ คุณจะเห็นว่าเมื่อผมกดปุ่มฟังก์ชันเนี่ย ไฟบริเวณบนคีย์บอร์ดนะครับจะติดสว่างมาแค่บางปุ่มนะครับ เรียกว่าเป็น per key เลย เพื่อให้ผมนะครับสามารถปรับเปลี่ยนนะครับให้การทำงานต่างๆเนี่ยมันดูง่ายดูสะดวกมากขึ้นนั่นเองครับ Lenovo Legion เจ็ด ไอ มาพร้อมกับหน้าจอ Full HD IPS สิบห้าจุดหก นิ้ว ความสว่างที่ ห้าร้อย nits ซึ่งมีความแม่นยำสีสูงเป็น sRGB หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และรองรับ VESA Display HDR สี่ร้อย เพื่อการแสดงผลรายละเอียดของภาพที่คมชัดยิ่งขึ้น หน้าจอรองรับ refresh rate สูงถึง สองร้อยสี่สิบ เฮิรตซ์ ลดเวลาตอบสนองให้เหลือต่ำกว่า หนึ่ง millisec พร้อมฟังก์ชัน NVIDIA G-Sync ที่ป้องกันการฉีกขาดของภาพ พร้อมเทคโนโลยี Dolby Vision และ Dolby Atmos Speaker System เพื่อการเล่นเกมและความบันเทิงต่างๆ ที่สมบูรณ์แบบทางภาพและเสียง และขอบจอของ Lenovo Legion เจ็ด ไอ ตัวนี้เนี่ยยังให้ขอบจอมาที่บางมากๆเลยนะครับ ที่ด้านบนเองนะครับเราจะพบกับเว็บแคมนะฮะที่ให้มาขนาด เจ็ดร้อยยี่สิบ พี ความพิเศษนะครับที่บอกว่าเขาไม่เป็นเพียงแค่ Gaming Notebook คือเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะเปิดหรือปิดม่านของเว็บแคมได้นะครับ อันนี้เนี่ยเพิ่ม Privacy ให้เราอย่างมากๆเลยฮะ และเรื่องสำคัญที่สุดของโน้ตบุ๊กแบบนี้คืออะไรฮะ ความร้อนนั่นเองฮะทุกคน ด้วยการที่เขาผูกมาทั้งตัว ซี พี ยู ที่เป็น i เก้า หนึ่งศูนย์แปดศูนย์ HK และ RTX 2080 Super with Max-Q Design ฮะ ต้องบอกว่า Lenovo ทำเรื่องนี้ได้ดีมากๆครับ ถ้าคุณสังเกตกันดีๆนะฮะ คุณจะเห็นถึงบริเวณช่องพัดลมด้านหลังนะครับเป่าออกไปนะฮะ และที่ด้านข้างนะครับก็จะเห็นรูระบายอากาศอีก สอง รูครับ รวมถึงด้านล่างด้วย ก็จะมีช่องระบายอากาศนะครับที่เต็มพื้นที่บริเวณด้านหลังของโน้ตบุ๊กเลย มาพร้อมกับพัดลมแบบ Dual Fan นั่นเอง แต่ถ้าซูมเข้ามาสังเกตกันดีๆนะครับบริเวณพัดลมเนี่ยคุณจะเห็นว่าเขาจะเป็นแบบ mesh นะครับคือเป็นตะข่ายที่มีความเล็กอย่างมากเลยนะครับ สังเกตดีๆนะครับว่ามันอาจจะมีฝุ่นนะครับหรือว่าขนแมวผมเนี่ยน้องเดซี่ติดอยู่นะครับทำให้การออกแบบแบบนี้เนี่ยผมเศษขนสัตว์เนี่ยสามารถป้องกันได้ดีครับไม่ไปกวนของระบบการระบายความร้อนภายในนั่นเอง ระบบระบายความร้อนของตัวเครื่อง Lenovo Legion Cold Front สองจุดศูนย์ เพิ่มประสิทธิภาพในการระบายความร้อนได้ดีขึ้น พร้อม Vapor Chamber และเซ็นเซอร์ตรวจจับความร้อนถึง หก ตัว พัดลมแบบ Liquid Crystal Polymer ช่วยเพิ่มการไหลเวียนอากาศและถ่ายเทความร้อนได้ดียิ่งขึ้น อีกทั้งระบบ Dual Burn ที่ช่วยจัดการทั้งการทำงานของ ซี พี ยู จี พี ยู ทำให้การทำงานร่วมกันเพื่อประสิทธิภาพสูงสุด ผมลองเอาไปขุดบิตคอยน์มาเลยนะฮะ ซึ่งถือว่าทำงานอย่างหนักหน่วงมากๆนะครับ หลายวันที่ผ่านมาเราทดสอบแหละทั้งให้ขุด จี พี ยู และ ซี พี ยู พร้อมกันนะครับ ความร้อนเนี่ยอยู่แค่ราวๆสัก เจ็ดสิบ องศา เจ็ดสิบห้า องศาเต็มที่เลยนะฮะ ซึ่งถือว่าเขาค่อนข้างจัดการเรื่องของอุณหภูมิได้ดีกว่า gaming laptop ตัวอื่นครับ สเปคภาพรวมของตัวเครื่องมาพร้อมกับ Intel Core i เก้า หนึ่งศูนย์เก้าแปดศูนย์ HK ตัว Top Overclock จี พี ยู เป็น NVIDIA GeForce RTX 2080 Super with Max-Q Design RAM สามสิบสอง กิก ดี ดี อาร์ โฟร์ และหน่วยเก็บความจำแบบ พี ซี ไอ Express เอส เอส ดี หนึ่ง เทราไบต์ Lenovo Legion เจ็ด ไอ มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาด แปดสิบ วัตต์อาว ที่สามารถให้พลังงานได้นานถึง แปด ชั่วโมง วงเล็บไว้ว่าเปิดแบบ Quiet Mode นะครับ คือใช้งานแบบประหยัดแบตเตอรี่นั่นเอง และอะแดปเตอร์ที่ขนาดเล็กลง แต่มีความยืดหยุ่นในการพกพา รองรับระบบ Rapid Charge Pro ช่วยให้สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้ ศูนย์ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเวลาเพียง สามสิบ นาทีเท่านั้น เรื่องของการเล่นเกมนะครับ ก็หลายช่องเทไปแล้วแหละ ซึ่งผมทดสอบดูแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเกมไหนก็ตามเนี่ย เราสามารถที่จะเล่นได้อย่างลื่นไหลนะครับ ด้วยความที่เขาเป็น จี พี ยู ตัวแรงท็อปๆเนี่ย ไม่ว่าคุณจะปรับเป็น High ปรับเป็น Ultra นะครับ ผมว่าตรงนี้เนี่ยสามารถเล่นได้อย่างหายห่วงนะครับ มาดูพอร์ตเชื่อมต่อรอบตัวเครื่องก่อนนะครับ ที่ฝั่งขวาของตัวเครื่องเนี่ยจะมีให้มาพอร์ตเดียวนะครับ คือ ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง Gen หนึ่ง ครับ พอร์ตเชื่อมต่อต่างๆเนี่ยถูกย้ายมาอยู่ด้านหลังเกือบหมดเลยนะครับ ทั้ง เอช ดี เอ็ม ไอ ขนาดเต็ม ช่อง ยู เอส บี สามจุดหนึ่ง Gen สอง สอง ช่อง ช่อง Gigabit LAN และก็ช่องชาร์จไฟนะครับที่เป็นพอร์ตสี่เหลี่ยมแบบนี้ รวมถึง Kensington Lock อีกด้วยครับ ส่วนด้านซ้ายของตัวเครื่องนะครับก็มีทั้ง Combo Jack สามจุดห้า มิลลิเมตร ช่อง ยู เอส บี C ช่อง Thunderbolt สาม นั่นเอง และทั้งหมดนี้คือการรีวิว Lenovo Legion เจ็ด ไอ ต้องบอกว่าเขามีหลายรุ่นย่อยให้เลือกนะครับ อย่างตัวนี้เนี่ยเป็นตัวท็อปสุดนะครับที่มาพร้อมกับ i9 แล้วก็ สองพันแปดสิบ Super ซึ่งแน่นอนครับว่าราคาก็จะโดดขึ้นมาสูงพอสมควรเหมือนกัน แต่ด้วยการรับประกันที่เป็นแบบ Unbeatable Package นะครับที่ปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราซื้อเองเนี่ยราคาคือ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมีแถมมาให้เลยนะครับ คุณสามารถที่จะมั่นใจได้เลยนะครับว่าไม่ว่าตัวเครื่องจะเสียด้วยอาการใดก็ตามนะครับ จะมีคนที่ support เรานะครับ คือ On-site Service เลย เขารับประกันเลยนะครับว่าจะมาภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ ส่งซ่อมนานก็จะมีตัวเครื่องนะครับที่ให้ใช้งานทดแทนได้ในสเปคเท่ากันหรือสูงกว่าอีกด้วยนะครับ พร้อมกับที่เราสามารถโทรปรึกษากับ call center support ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกด้วยฮะ ถือว่าทุกอย่างที่ให้มาสุดจริงๆครับ ใครที่สนใจนะครับก็สามารถที่จะหาซื้อได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นห้างร้าน IT ชั้นนำต่างๆนะครับทั่วประเทศได้เลยฮะ และตัวนี้ครับคือ Lenovo Legion เจ็ด ไอ ใครที่มองหา Gaming Laptop อยู่เขาคือที่สุดตัวหนึ่งครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับว่าจะเป็นแล็ปท็อปรุ่นใดจาก Lenovo ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กันด้วยฮะ บ๊ายบายครับทุกคน สวัสดีครับ